แหล่งท่องเที่ยวน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมจังหวัดกระบี่กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับหลังจากปิดยาวนานมากว่า 5 เดือนครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งจากในจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากนะครับที่ทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและพักผ่อนชมธรรมชาติป่าพรุแล้วก็ใช้บริการแช่น้ำพุร้อนเค็มเพื่อสุขภาพนะครับที่แหล่งท่องเที่ยวน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับหลังจากกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งตั้งแต่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา มีจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิลงทะเบียนหรือว่าสแกน QR Code ด้วยนะครับมีจุดให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และก็สวมหน้ากากอนามัยก่อนที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการแช่น้ำพุร้อนเค็มมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยนะครับทางปลัดเทศบาลตำบลห้วยน้ำขาวปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลห้วยน้ำขาวคุณวัฒนาสินทุเจริญกล่าวครับว่าแหล่งท่องเที่ยวน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมอยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลห้วยน้ำขาวปิดให้บริการตั้งแต่มีนาคมจากการแพร่ระบาดโควิด -19 แล้วก็ได้ถือโอกาสปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดแล้วก็เตรียมความพร้อมมาตรการต่างๆจึงต้องปิดต่อเนื่องนะครับรวมระยะเวลาประมาณ 5 เดือนครับซึ่งหลังจากเปิดให้บริการก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากในแต่ละวันและยังพบว่านักท่องเที่ยวบางรายเข้ามาใช้บริการแบบเดิมโดยไม่เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลจึงขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนครับที่เป็นลักษณะบ่อน้ำพุร้อนเค็มกลางป่าพรุซึ่งมีเพียง 3 แห่งในโลกนะครับก็คือที่สาธารณรัฐเช็กประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยนะครับประกอบด้วยบ่อน้ำพุร้อนจำนวน 14 บ่อวัดระดับความเค็มได้ถึง 10 ppm นะครับแล้วก็มีอุณหภูมิของน้ำเนี่ยประมาณ 40-47 องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวและประชาชนนิยมมาแช่น้ำพุร้อนเพราะมีความเชื่อกันว่าจะช่วยรักษาอาการโรคเบาหวานโรคปวดเมื่อยตามข้อกระดูกแล้วก็โรคไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนั่นเองนะฮะ